หลายๆท่านก็คงจะเจออาการนะครับ ก็คือปั๊มไม่ทำงานน้ำไม่ไหลนะครับ ใช้น้ำไม่ได้เลย แต่มาดูที่ตัวปั๊มได้ยินเสียงมอเตอร์คางอืดอืดแล้วก็มอเตอร์ร้อนนะครับ มอเตอร์ร้อน นี่คือเศษสนิมนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายชิ้นนะครับที่ ติดที่ใบพัดปั๊มนะครับทำให้ใบพัดปั๊มไม่หมุน มอเตอร์ก็จะคางอืดอืดแต่ไม่หมุนนะครับ ซึ่งถ้าปล่อยไว้ เป็นเวลา เป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงครับ ก็ขดลวดมอเตอร์ก็จะไหม้ทำให้มอเตอร์พังนะครับ เสียหายนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ADD Asia Channel ช่างไฟนอกตำรา อี พี นี้เราก็จะมาแก้ปัญหากรณีที่ เรา ได้ยินเสียงมอเตอร์ปั๊มนะครับ คางดังอืดอืดอืดแต่ปั๊มไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ น้ำไม่มีไหลออกนะครับ ซึ่งอาการแบบนี้นะครับ ก็เนื่องมาจาก ที่ใบพัดของปั๊มนะครับ มีเศษสิ่งสกปรกหรือว่าเศษสนิมไปอุดตันอยู่ทำให้ มอเตอร์ไม่สามารถที่จะหมุนใบพัดให้ทำงานได้นะครับ ซึ่ง วิธีการแก้ไขคือเราก็ต้องถอดนะหน้าปั๊มออกนะครับ เพื่อเอาเศษสิ่งสกปรกออกนะครับ หรือว่าเศษสนิมออกนะครับ
ปั๊มตัวนี้เสียในเวลากลางคืนพอดีนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นต้องซ่อมและแก้ไขให้ใช้งานได้อย่างเร่งด่วนนะครับ ดังนั้น ในแต่ละขั้นตอนของการถอดประกอบเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ ก็อาจจะมีบางขั้นตอนที่ ไม่ค่อยชัดนะครับ มืดนะครับ ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเราก็ต้องเอาปลั๊กออกก่อนนะครับ หรือว่าเอาเบรกเกอร์ก่อนนะครับ
ก่อนทำการถอด ฝาครอบปั๊มออกนะครับ ต้องทำการใช้ไขควงมาร์กรอยไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ประกอบได้ตรงรอยนะครับ
เอาประแจ เบอร์สิบนะครับ หมุนไปทาง ซ้ายมือหรือว่าทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะมีครับเศษสนิมนะครับ นะฮะ เศษสนิมต่างๆนะติดที่ตัวใบพัดนะครับทำให้ใบพัดไม่หมุนนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่คือลักษณะของเศษสนิมนะครับ ที่อุดตามปั๊มนะครับก็จะมีหลายชิ้นอยู่นะครับ นี่ก็ตัวอย่างหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ก็ อีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นสองชิ้นแล้วครับเนี่ย ก็เป็นเศษลักษณะแบบนี้ครับ ปั๊มเมื่อใช้ งานไปนานๆนะครับก็จะมีเศษสนิม ไปติดนะ ทำให้ ใบพัดตัวนี้นะครับไม่หมุนนะครับ อย่างงั้นปิด suction valve นะครับ หลังจากที่ไล่สนิมออกหมดนะครับ ลองเสียบปลั๊กของปั๊มน้ำหรือว่า on breaker นะครับ ดูว่าใบพัดหมุนหรือไม่นะครับ เมื่อเอาเศษต่างๆที่ติดที่ใบพัดออก ใบพัดก็จะหมุนแบบนี้นะครับ ลองดูอีกทีนะครับว่ามีเศษสนิม อะไรติดอยู่หรืออีกหรือเปล่านะครับ เปิดน้ำไล่อีกทีนะครับ เปิดน้ำแล้วก็เปิด ปั๊มให้ปั๊มทำงานไล่อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มั่นใจว่าเศษสนิมต่างๆออกนะครับ เมื่อมั่นใจว่า เศษสนิมต่างๆสิ่งต่างๆที่ติดใบพัดออกหมดแล้วนะครับก็ ปิด suction นะครับ ปิดวาล์วด้าน suction นะครับ ซึ่ง ถ้าเราลองเอามือหมุนดูแล้วนะครับ ตัวใบพัดของปั๊มหมุนได้ก็แสดงไม่มีอะไรติดแล้วนะครับก็ ประกอบ ฝาปิด ปั๊มกลับที่เดิมนะครับ ก็คือให้ mark ที่เรา mark ไว้ ครับ ตรงกับ mark เดิมนะครับ แล้วก็ประกอบ น็อตสี่ตัวนะครับ โดยทำการหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ เคาะทั้งสี่ด้านให้สนิทนะครับ จากนั้นก็หมุน น็อตตัวผู้นะครับ หมุนไปทาง ขวามือ โดยเรา หมุนน็อตตัวที่หนึ่งเสร็จก็หมุนอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับ การหมุนน็อตนะครับ เมื่อ หมุนน็อตเพื่อขันแน่นนะครับ ตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ หมุนตัวที่สองก็หมุนตรงข้ามกันนะครับ แล้วก็หมุนตัวที่สามนะครับ แล้วก็หมุนตัวที่สี่ตรงข้ามกันนะครับ เวลาขันอัดนะครับ เราก็ใช้ประแจขันอัดนะครับ อัดพอตึงๆมือนะครับ พอตึงๆมือก็อยู่แล้วนะครับ ขันตรงข้ามกันนะครับ เมื่อแน่นแล้วก็เปิด suction ปั๊มนะครับ เปิดวาล์วด้าน suction นะครับ เปิดวาล์วด้าน suction ปั๊มให้ น้ำเข้ามาที่ด้าน suction ปั๊มนะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดปั๊มนะครับ นี่คือ เสียงของปั๊มที่ทำงานเป็นปกตินะครับ นี่คือ suction valve นะครับ ที่เข้าปั๊มนะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบดูนะครับว่า มีน้ำรั่ว จากฝาปิดปั๊มหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าใช้ได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ซ่อมเสร็จใช้ได้แล้วนะครับ
นี่เป็นตัวอย่างการถอดประกอบปั๊มน้ำในช่วงเวลากลางวันนะครับ เพื่อที่จะเสริมในบางขั้นตอนในช่วงกลางคืนที่อาจจะมืด และมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการถอดประกอบในเวลากลางวันกันเลยนะครับ
ก่อนถอดเราก็ต้อง เอาปลั๊กออกหรือ off breaker ของปั๊มน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ปิดวาล์วด้าน suction ที่จะมาเข้าปั๊มนะครับ จากนั้นเราก็ทำเครื่องหมายนะครับ mark เป็นรอยไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ เวลาใส่นะครับ ก็ใส่ให้ตรง mark นะครับ ตอนนี้เราก็ขีด mark ไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ใช้ ประแจแหวนเบอร์สิบนะครับทำการ หมุนไปทางซ้ายมือหรือว่าทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อหมุนออกนะครับ ตอนนี้เราก็คลายน็อตทั้งสี่ตัวนะครับ ที่ยึดหน้าปั๊มนะครับ ออกก่อนนะครับ เมื่อหลวมแล้วนะครับ ก็เอามือหมุนออกได้เลยนะครับ มีน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เป็นน็อตตัวผู้ ตอนนี้เราก็ถอดน็อตทั้งสี่ตัวออกมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ใช้ ปลายไขควงแบนนะครับ ค่อยๆงัดหน้าปั๊มออกนะครับ งัดทีละด้านนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีพวกสนิมพวกนี้นะครับ ที่อยู่ในตัวปั๊มนะครับ เข้าไปติดนะครับ นี่คือใบพัดปั๊มนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดน้ำนะครับ เพื่อไล่สิ่งสกปรกภายในปั๊มออกมานะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่ามีเศษสนิมนะครับ อยู่ ติดอยู่นะครับ ทำให้ ใบพัดติดนะครับ หมุนไม่ได้นะครับ มอเตอร์ไม่มีแรงพอที่จะหมุนนะครับ เพื่อให้มั่นใจนะครับ เราก็ทำการเปิดปั๊มนะครับ เพื่อ ให้ใบพัดนะครับ ตีน้ำกับตีพวก ที่เป็น สนิมหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ออกมาให้หมดนะครับ ขูดเอาสนิมออกซะหน่อยนะครับผม ที่ฝาปิดปั๊มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราประกอบกัน เดี๋ยวปิดวาล์วด้าน suction ปั๊มก่อน ในการประกอบนะครับ ให้รอย mark ที่ฝากับที่โครงของปั๊มหรือหรือว่าเคสเคสของปั๊มนะครับ ให้ตรงกันนะรอย mark ตรงแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาหัวเหล็กของไขควงแบนนะครับ เคาะๆนะครับ ด้านตรงข้ามกันนะครับเคาะด้านตรงข้ามกันนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็เคาะตรงกลางอีกทีนะครับ จากนั้นก็เอาน็อตสี่ตัวใส่เข้าไปนะครับ โดยหมุนไปทาง ขวามือนะ หมุนน็อตสี่ตัวตึงๆมือนะครับ เดี๋ยวเราเอา ประแจแหวนเบอร์สิบนะครับ ขันอัดเข้าไปอีกที เวลาใช้ประแจแหวนเบอร์สิบขันนะครับ เมื่อเราขันตัวแรกแล้วนะครับ โดยหมุนไปทางขวามือหรือว่าตามเข็มนาฬิกานะครับ เราก็หมุนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สองเนี่ย ให้หมุนตรงกันข้ามนะครับ ขอตึงๆมือนะครับ เดี๋ยวค่อยขันอัดอีกที จากนั้นก็ไปหมุนอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามพอตึงๆมือแล้วก็มา ขัน ด้านตรงข้ามกันนะ ตัวที่สี่นะครับ ตึงๆมือ จากนั้นนะครับเราก็ขันอัดอีกทีให้ตึงๆมือนะครับ ตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ ตึงมือแล้วก็ขันตัวที่สองฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ขอตึงๆมือนะครับ ตัวที่สามนะครับ นะฮะตึงๆมือนะครับ งั้นตัวที่สี่ครับ ขอตึงๆมือครับ โอเคครับ เราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิด suction valve ก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิดปั๊มนะครับ เราเปิด suction ของปั๊มเสร็จแล้วนะครับ เปิดน้ำเข้ามาที่ด้านด้านดูดหรือด้าน suction แล้ว แล้วก็เปิดปั๊มเลยนะครับ เสียบปลั๊กหรือว่า on breaker ปั๊มทำงาน ตอนนี้ เสียงปั๊มทำงานแล้วนะครับ อ่าหยุดไปแล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ฝาครอบปั๊มนะครับน็อตทั้งสี่ตัวนะครับ เราขัดแน่นแล้วแล้วก็ต้องไม่มีรอยซึมนะครับ รอยรั่วนะครับ เราก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ จะต้องไม่มีรอยรั่วนะครับ ไม่งั้นปั๊มจะทำงานตลอดนะครับ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวต่อเดี๋ยวตัดเดี๋ยวต่อนะครับ ถ้าไม่มีน้ำรั่วแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วปั๊มก็หยุดทำงานแล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ